พี่น้องป้องปาย ณ ตอนนี้ห้าโมงสี่สิบสองนาที ป๊าดพี่น้องเบิ่งมันเดิกเอากระดอกกระเดือแท้ ห้าโมงสี่สิบสองนาทีที่ประเทศ sweden พี่น้องเอ้ยมืดตื้อตื้อมืดก็ยังมันเดิกเอากระดอกกระเดือเนี่ยพี่น้อง แล้วเบิ่งตึกร้างบางช่องเขาเจ้ากะ เขาเจ้าบ่ได้เปิดไฟแบบ สว่างไสวเท่าใดเด้อพี่น้องนี่ขนาดตึกใหญ่ๆเห็นบ่นี่ นี่ ตึกใหญ่ๆแถวนี้เขาเจ้าก็บ่มีติดไฟสว่างไสวเด้อนั่น นั่นมีตั้งแต่ตึกเด้อค่ะ ตึกร้างบ้านช่องเขาเจ้าเด้อ แต่ว่าไฟบ่สว่างไสวว่ะ เขาเจ้าประหยัดไฟบ่ แจ้งนำอัน อันนี้แจ้งนำไฟรถเด้พี่น้องแจ้งนำไฟรถเด้ น่ะเห็นบ่ เห็นบ่เห็นเสาไฟบ่ เสาไฟนำทางก็บ่เปิด ฮะ พี่น้องสังเกตเบิ่งว่าน่ะเห็นเสาไฟบ่นั่นน่ะ น่ะ เสาไฟก็มีเป็นจุดเป็นจุดคือเสาไฟบ้านเฮาอยู่น่ะก็เปิดเป็นจุดมันบ่เปิดตลอดน่ะพี่น้อง นะ อืม ป๊าดห้าโมงแลงจั่งใดมันเดิกเอากระดอกกระเดี่ยโอ๊ย ตายตายตาย วันนั้นสิให้ยายบุญมาอยู่ถาวรตลอดปีตลอดชาติ ข้าก็เป็นโรคซึมเศร้าตายแต่แล้วเป็นโรค เป็นโรคอิหยังล่ะพี่น้องโรคบ่เห็นเดือนเห็นตะเว็น <laughs> ตายใจขาดตายแท้ๆบ่เห็นเดือนเห็นตะเว็นบ่เห็นแดดเห็นเดือนเห็นดาวตายแท้ๆเดิกคักพี่น้องเนี่ยมันเดิกคักว่ะ โอ้ยห้าโมงจั่งใด ถ้าแม่นเป็นหน้าซัมเมอร์นั่นบ่ฮึ หน้าซัมเมอร์พี่น้องว่า ห้าทุ่มตะเว็นก็ยังบ่ทันได้มืดตะเว็นมันยังหัวกะปุบภูกำลังสิลงภูเขา ห้าทุ่มหกทุ่มจั่งค่อย ฮอดยามนอนจั่งค่อย สะลุ่มสลัว ห้าทุ่มบัดนี้ตีสามตีสามตีสี่แจ้งแล้วเด้บัดนี้ก็หน้าซัมเมอร์ อันนี้อิหยังล่ะเจ้าว่า ห้าโมง เดิกเอากระดอกกระเดี่ยมันมืดตั้งแต่สามโมงครึ่งแล้วพี่น้อง มืดมันเริ่มมืดตั้งแต่สามโมงครึ่งสี่โมงครึ่งแล้วสี่โมง สามโมงมาหาสี่โมงแลงนี่มันมืดแล้วอีกจักหน่อยหิมะลงนี่บ่ายสาม บ่ายสองกว่าบ่ายสามนี่มันก็ดึกแล้ว จั่งซี้ล่ะมืดตื้อตื้อจั่งซี้แหละ จั่งบ้านไอ้เจิมก็ติดแต่ไฟแจ้งอ้อมๆแอ้มๆอยู่นำรั้วนำข้างบ้านข้างช่องแจ้งอยู่ในบ้านเท่านั้นแหล้วพี่น้อง บ้านพ่อใหญ่ก็ยังว่ามีหมู่หลายหลังอยู่เดะ รถแล่นไปแล่นมาบึ้มบั้มบึ้มบั้ม แต่บ้านไอ้เจิมนี่มิดซีรีแหล้วพี่น้อง เข้าเมืองหลวงเขาเจ้าแล้วเด้อ เข้าเมืองสต๊อกโฮมเขาเจ้าแล้วเด้อ บัดนี้ยายบลก็สิ พ่อใหญ่ก็สิพาไปโรงแรม เข้าเมืองหลวงของ Sweden แล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวไปฮอดโรงแรมเดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งใหม่ดอก พี่น้องป้องปาย เราก็จะพักที่โรงแรมนี้สักคืนหนึ่ง มื้ออื่นเช้าก็ breakfast แล้วอาหารเช้าแล้ว ก็ไปเช็คอินที่สนามบินนั่นล่ะพี่น้อง มันดึกละหายโอ้ยตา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 ย ดึกคัก ยายบลก็เคยมาตั้งแต่หน้า ซัมเมอร์เนาะพี่น้องเนาะหน้าร้อนเนาะ หน้าหิมะเบิดแล้วมันก็ แจ้งเนาะ มารอบแรกเอ้ยเห็นว่าอั่น ตะเว็นบ่ตกดินแล้วเบิ่งอั่นไปเบิ่งเวลาแล้วอั่น สามทุ่มสี่ทุ่มเอาตะเว็นคือบ่ตกดิน เที่ยงคืนพ่อใหญ่ว่าไป อาบน้ำไปนอนว่าซั่นว่า เอ้าตะเว็นคือจั่งบ่ทันได้มืดเบิ่งเวลาอิหยังล่ะพี่น้อง มันละดึกล่ะ บัดยามนี้บาดนี้ บัดยามนี้มันบ่แม่นแล้วยามนี้มันบ่ดึกโอ้ยามนี้มันบ่อั่น มันบ่อั่นตะเว็น เวลาบ่ทันได้เบิดเวลาบ่ทันดึกแต่ว่า อากาศมันดึกพี่น้อง อากาศมันดึก นี่แหละพี่น้องสต๊อกโฮมสต๊อกโฮม เข้าสต๊อกโฮมแล้วค่ะ เมืองใหญ่น่ะมันเป็นเมืองหลวงของ มันเป็นเมืองหลวงของประเทศ Sweden ก็คือกรุงเทพเนาะพี่น้อง คือประเทศไทยเราก็ กรุงเทพเป็นเมืองหลวงนั่นล่ะพี่น้อง อยากเบิ่งตลอดบ่รึจั่งใด ก็สิเป็นจั่งซี้ล่ะพี่น้อง เป็นไปจั่งซี้ล่ะ ยามมื้อคืนเนาะ ถ้ายามคืนก็สิได้จั่งซี้ตั่ว พู้นล่ะเดี๋ยวฮอดโรงแรมก่อน จั่งว่ากันเด้อพี่น้องเด้อ ส่ำนี้ล่ะ